จ้าจ้าติว่าติว่าว่าไป
เฮ้ยระวังแก่ๆระวังแก่ๆ
ไม่หงไม่หงเลย
ระวังแค่หมูเบือปากนะครับระวังจมูกเบือปาก
ระวัง ระวังนะครับพี่น้องข้างหน้าหมูเปือปาก อันนี้ของมันแรง
เปิดกับเปิดพี่น้องระวังวับ
จ้าติว่า
ว่า
จ้าติว่าว่า
ผลักไง ผลักไง
อย่าว่านี่เราไปเข้า
ผลักทั้งไง
พัดถังใหญ่ยังไงเราก็เอาได้
ถึงแม้ว่าตัวเอียดก็จริงแต่ด้วยพลังอันเยอะ
ครับ
รู้จุดในการล้วงตับ
รู้หมดว่าตับไตไส้พุงอยู่ตรงไหน
ได้ ชวบชวบ
ติว่าว่า
หักคอ
หักคอ
คอหักไปเลยลงนั้น
หักไปแล้ว
ไม่หักไปเลย
ไม่หักไปเลยถึง เอาไม่
จ้าติชวบติชวบ
หักคอเรา
หักล็อกจ้าจ้าติชวบว่า
ว่า
นะครับล้วงไส้ติ่งเตะหมูกนะครับเตะหมูก้
โอ
ปัดมูกตรงนั้นกะไว้มูกเราจ้าว่า
ว่า ว่าเราทำอะไร
โลนั้นเทว่าง
ว่า เทว่างเท่า
จ้า
มาแล้วมาแล้ว
ว้า
ขึ้น
จ้า
ว่า เขาเรียกว่า
บ้านเราพูดง่ายๆก็คือ
เสียงวัวเอาดวง
เสียงวัวเอาดวงออก บางซาบูดื้อก็เรียก
นี่ก็ในดวงมาไง
อ้าวจ้าติชวติชวว่าจ้าติชว สองแกนนักสอง เอานะครับเป็นดีนะครับ